สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ โครงการบ้านคำมุกสวัสดีครับ วันนี้เราก็ มีความรู้แล้วก็สาระดีๆมาฝากนะครับ สำหรับมือใหม่นะที่ทำไม่เป็นนะครับ ส่วนผู้ที่ทำเป็นแล้วก็ มาบอกเราด้วยนะครับ วันนี้เรามาต่อระบบน้ำประปา แบบขั้นเทพนะครับ ก็คือว่านะครับต่อแบบบายพาสนะครับ วิธีทำยังไงนะ <laughs> เหนื่อยลิ้นพันกัน <laughs> ปะ ไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ น้ำมันมาจากมิเตอร์ <coughs> มาจากด้านหน้านะครับ มาจากมิเตอร์นะครับ เราก็ทำประตูน้ำไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ไม่ต้องถาม <laughs> คืออะไร ขี้เกียจต่อนะครับ ก็ <laughs> นะ วิ่งมาวิ่งมาเพื่อนๆวิ่งมานะครับ วิ่งมาปั๊บนะครับ ส่วนเส้นนู้นนะ เส้นนู้นก็จะมามาเข้าที่ตัวแท้งน้ำของเราก็คือเข้าตรงนี้นี่เองนะครับ แล้วทีนี้ย้อนมาใหม่ เราต่อแบบบายพาสก็คือว่านะครับ น้ำมาเนี่ยนะเพื่อนๆเห็นไหมผมใส่เช็ควาล์วนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยลูกศร อุ้ยมองไม่เห็นเป็นสีทองเออนี่กันเลยอ่ะนี่แหละสีทองทองนี่แหละลูกศรนะครับให้ให้ดูตามลูกศรด้วยครับกันน้ำย้อนนะครับเช็ควาล์วนะเพื่อนๆนะครับไม่แพงตัวเดียวก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะเพื่อนๆนะครับไม่แพงมากซื้อมาใส่เลยนะครับทีนี้วิธีการทำงานของมันก็คือว่าน้ำวิ่งมาเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งจะวิ่งเข้าไปนู่นนะครับไป แทงน้ำถูกไหมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะจะวิ่งลัดออกมานี่เลย เพื่อที่จะไปเข้าในตัวบ้านนะครับ เข้าตัวบ้านเส้นที่หนึ่งคือไปนี่นะจะไปวิ่งเข้าห้องน้ำนะครับด้านหลัง นะครับด้านหลังแล้วก็ เส้นที่สองจะวิ่งเข้าไปที่ ในครัวด้านหลังแต่ว่าเรา <laughs> มันเละๆเรายังทำไม่เสร็จนะเพื่อนๆนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแซวกันนะครับทำยังไม่เสร็จนะครับเออทีนี้นะ ตรงนี้เราจะเห็นนะมันเละๆหน่อยนะเพื่อนๆนะครับหน้างานจริงเป็นแบบนี้แหละนะครับ น้ำเนี่ยออกมาจากในถังถูกไหมนะตรงนี้ออกมาจากในถังเสร็จปั๊บนะครับเราก็เดินออกมาแบบมืออาชีพแบบสวยงามนะครับเดินมา อ้อมลงมาโดยที่มีประตูน้ำ ก่อนที่จะเข้าไปในปั๊มนะครับและหลังจากนั้นนะครับเมื่อปั๊มทำงานนะครับน้ำก็จะออกจากทางนี้นะครับวิ่งผ่านปั๊มออกมาแล้วก็ส่งกำลัง แรงดันน้ำไปที่ตัวบ้านโดยมีเช็ควาล์วอีกตัวหนึ่ง นะครับอยู่ตรงนี้เห็นไหม นะครับ ก็จะวิ่งเข้ามาเพื่อนๆนะครับมันก็จะเละตุ้มเป๊ะแบบนี้แหละนะเนี่ยเห็นไหม วิ่งเข้ามานะครับ ระบบนี้นะครับที่เราบอกว่าขั้นเทพเนี่ยมันดียังไงนะเพื่อนๆมันดีตรงที่ว่าเพื่อนๆครับเวลาปั๊มน้ำเรามันเสียไฟมันดับน้ำยังทำงานได้แต่ไม่ค่อยแรงนะครับวิธีนี้นะเพื่อนๆนำไปใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีประโยชน์นะเพื่อนๆอยากจะบอกต่อเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนเราเพื่อนๆอยากจะให้ความรู้ต่างๆแบบนี้นะครับเปิดเผยออกไปเยอะๆก็ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวพามาดูก่อนจบแล้วนะครับ ท่อนี้เอาไว้ทำอะไรท่อนี้เนี่ยนะครับ เราต่อไว้ตรง ชักโครกเพราะว่าตัวนี้เป็นระบบสุขาภิบาล นะครับที่เราทำไว้เป็นแบบมาตรฐานเพื่อนๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่าท่อหายใจนะท่อหายใจนะครับตรงที่หนึ่งนะครับดักไว้ตรง ลงจากโถส้วมลงไปนะครับ ก็ให้เป็นที่ระบายอากาศ นะไม่มีกลิ่นนะครับอย่างรวดเร็วตรงนี้นะครับส่วนตัวที่สองก็คืออยู่ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้คือตัวที่สองนะครับที่มันขึ้นมาจากบ่อข้างล่างเรายังทำไม่เสร็จนะเราแค่ยังไม่ปรับระดับเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย มันขึ้นมาจากบ่อข้างล่างนี้นะครับส่วนเส้นนี้เนี่ยมันเข้าไปใน น้ำดีเข้าไปในห้องน้ำนะครับบริเวณนี้มันยังไม่เสร็จนะเพื่อนๆแต่ว่าเรามา ออบอกวิธีการทำให้เพื่อนๆได้รู้ก่อน นะครับเห็นไหม ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยหนึ่งการระบายน้ำมีประสิทธิภาพแน่นอนสองกลิ่นไม่มีแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับผม